จังหวะนี้ครับโอ้ยสายเต็มๆโอ้เตะกะโอ้หล่นเลยครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ไฟนี้สดๆร้อนๆครับคือเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเองครับเมื่อเขมรดาวรุ่งครับลีวิบลเสนาขอวัดจอมเก๋าจากไทยครับไวไฟกำปั้นมวยไทย ติดตามรับชมครับคู่นี้นี่มวยเขมรมั่นใจเอามากๆครับว่าจะต้องเก็บนักมวยไทยขึ้นชั้นวัดชั้นจนได้นะครับแต่จะสำเร็จหรือไม่ต้องติดตามครับ และอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมปี 2025 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2568 ที่กัมพูชาครับ นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือฤทธิ์ไอยรา ป.สุขสันต์ครับเจอกับลีวิบลเสนากัมพูชาเจ้าบ้านคู่นี้ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ รายการนี้ที่กัมพูชาครับเมื่อวานเองนะสดๆร้อนๆนะไม่มีดองนะได้มาปุ๊บนี่จัดให้เลยนะไม่ดองนะแฟนๆมวยไม่ดองนะเดี๋ยวแฟนๆมวยหาว่าดองนี่ครับ มุมน้ำเงินครับนักชกไทยของเราครับนั่นก็คือทางด้านของฤทธิ์ไอยรา ป.สุขสันต์ครับ ในไฟนี้ ใช้ชื่อว่า ไวไฟกำปั้นมวยไทยครับมุมน้ำเงินนะครับ อายุ 36 ปีสูง 168 เซนติเมตร ลีวิบลเสนานักชกกัมพูชาเจ้าบ้านแล้วนี่ครับแม่ signature ยิ้มเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวครับโอ้โห ลีวิบลเสนามุมแดงครับนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะ ปัจจุบันอายุ 22 ปีสูงเท่ากันครับ 168 เซนติเมตรครับ โอ้เรียกว่าปาดหัวตัวเท่านะสูงเท่ากันเลยนะยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับวันนี้เดินเข้าหากันแล้วกำลังห้าวลีวิบลเสนานี่แม่เขาบอกว่าบันดาวลุ่ง ว่าดาวรุ่งฟอร์มห้าวอ่ะต้องห้าวหน่อยนี่เดินเข้าหาเสมกันเลย อายุอ่อนกว่าทางด้านของฤทธิ์ไอยราเนี่ย14 ปีนะเกินรอบอีกนะ โอ้เรียกว่ามันกำลังห้าวอ่ะเตะขาก่อนเลยครับโอ้โหนี่พยายามขยับเดินเข้าหาครับเดินจี้ไปเดินจี้ไป นักชกไทยยังตั้งรับครับหาจังหวะสวนอยู่หาจังหวะสวนอยู่ถีบดอกนี้ครับโอ้โหคอมเมนตีลังกา โอ้โหนี่แม่น่าจะโดนกระจับครับ ทางด้านของฤทธิ์ไอยราหรือไวไฟครับเข้าไปขอโทษเลยนะครับ จังหวะน่าจะโดนโอ้โหใครจะถีบแม่นขนาดนั้นโอ้โหนี่มีเครื่องเลยครับโอ้โหลีวิบลเสนามีเครื่องครับได้พักเล็กน้อยนะครับ ถีบครับโอ้โหจังหวะนี่ครับโอ้โห สีหน้านี่บอกอาการครับโอ้ถีบแม่นจริงๆครับก็เป็นจังหวะถีบจะทำลายจังหวะครับ มันไปโดนพอดีครับ อ่ะก็ให้พักไป ก็รอครับ ว่าจะยังไงต่อแต่คงจะแม่คงสักพักครับคงน่าจะไหวอยู่อ่ะอ่ะขยับกระจับ ใส่ฟันยางพร้อมลุยพร้อมลุยลีบอกถีบจับใช่ไหมเดี๋ยว เสียมเดี๋ยวจัดให้ หมดยกพอดีครับ ต่อที่ยกที่สองครับ แม่น้องเนียงละออ ยิ้มหวาน เดินถือป้ายบอกยกที่สองมาแล้วครับ ยกที่สองครับเกมน่าจะดุเดือดครับ ยกเมื่อสักครู่นี่ไฮไลท์ก็คือถีบกระจับเนี่ยนะครับ โอ้โหจังหวะยกจะออกแข้งพอดีครับถีบทำลายจังหวะพอดีครับต้องถีบสูงหน่อยครับ ทางด้านของ ไวไฟหรือฤทธิ์ไอยาลาครับ ต้องถีบสูงหน่อยพยายามเดินจี้มาครับ เดินก็หามาครับทางด้านของฤทธิ์ไอยาลาเดินมั้งครับขยับขยับแม่ต้องถีบครับ รับบทเป็นฝ่ายตั้งรับมั่งครับทางด้านของ วิบลเสนานะครับขยับถอยหลัง จังหวะนี้ครับโอ้โหซ้ายเต็มๆโอ้เตะกะโอ้หล่นเลยครับ โอ้โห โดนซ้ายดอกนี้หล่นเลยครับโอ้โหนี่ยิ้มให้พี่เลี้ยงครับแม่พลาดได้ไงเนี่ยโดนนับไปแล้วครับนักชกไทย โอ้โห แม่โดนซ้ายเข้าก้านคอครับเตะแบบโอ้เตะเข้าศีรษะอะเตะเบิร์ดอะโอ้โหหล่นล่วงเลย อะ โอ้โหนี่โอ้โหนี่ของแท้นะ โอ้ดาวรุ่งเหม็นตัวนี้ของแท้นะวิบลเสนาทีมครับโอ้ลุยใหญ่เลยครับตอนนี้ลุยใหญ่เสียมต้องไม่รอดอ่ะคืนด้วยซ้าย พยายามซ้ายอีกทีครับแม่ยังไม่มีจังหวะครับแม่ยังไม่เข้าตบฮุก วิบลเสนาจังหวะนะครับเตะต่อยาง พยายามครับทางด้านของนักชกไทยครับแหมเหมือนเริ่มได้สติครับเดินจี้มั้งครับเดินครับเตะต่อยางไปจังหวะนี้โอ้ยิงหล่นครับโอ้โหยิงหมัดขวาหล่นทั้งยืนครับโดนนับคืนมาบ้างแล้วครับแม่นี่ยังงงนับได้ไงอ่ะบองนับผมได้ยังไงอ่ะโอ้โหล่วงซะขนาดนั้นโอ้ไอทิศไม่นับได้ไงโอ้โห โดนครับต่างฝ่ายต่างโดนนับไปครับยกนี้แม่เกมชักเดือดแล้วครับ ขยับเดินเข้าหาครับ ทางด้านของฤทธิ์เอราครับเหมือนว่าสตินี่จะฟื้นคืน 100% แล้วครับ ขยับเดินเข้าหา สาดแข้งไปครับยิงหมัดขวาไปขยับโยกนี่ครับโอ้เตะต่อยางครับเน้นบริเวณฐานล่างครับแล้วตัวของฤทธิ์เอราเองก็เตะนักชกกัมพูชานี่เรียกว่าขาพับขาอ่อนมันนักต่อนักแล้วครับ วัดวงในครับวัดวงในโอ้จะคล้องครับโอ้เดินจี้ครับดูเดินน่ากลัวเหลือเกินครับทางด้านของนักชกไทยครับฤทธิ์ไอยาลาครับขยับขยับ หาจังหวะหาช่องอยู่ครับยังช่อง เหม็นเอาไงนี่ครับโอ้จังหวะนี้ครับแม่โดนถีบทำลายจังหวะ ยังเดินครับนักชกไทยจิ้มครับยิงหมัดขวาไปครับโอ้ต้องถอยครับตีกันเชียงหนีเลยครับทางด้านของวิบลเสนา ขยับครับวิบลเสนาเน้นถีบครับถีบไม่เข้าใกล้ถีบอย่าเข้ามาเสียมอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเราไม่ชอบนาย อย่าเข้ามานะโอ้โดนเจาะยางไปหนึ่งทีครับ ยังเดินครับนักชกไทย จังหวะนี้ครับเตะซ้ายไปโอ้นี่ดูแทงเข่าตั้งกำแพงหน้าครับแม่หมดยกครับโอ้โห อ่ะโอ้โหนี่น้องคนนี้ยังหวานเจี๊ยบอยู่นะยังยิ้มหวานเจี๊ยบอยู่นะ แม่ยิ้มนี่หวานเจี๊ยบจริงๆอ่ะยกที่3ครับ ดูว่าเกมการชกจะจบแบบไหนครับ มาชมกันครับมาติดตามดูกัน ขยับเดินเข้าหาครับแม่วิบลเสนาชิงเดินก่อนครับถีบทำลายจังหวะไปหนึ่งทีครับเดินครับเดินครับแม่ได้น้ำได้น้ำอ่ะถอยถอยแม่เสียมันเดินจริงเว้ยต้องถอย ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของนักชกไทยฤทธิ์ไอยาลาครับเตะสูงครับโดนเจาะยางไปยิงหมัดขวาแม่หมัดขวาเมื่อสักครู่นี้ได้นับไปแล้วนะ ยกเมื่อกี้ครับต่างฝ่ายต่างผัดกันนับครับโดนเตะก้านคอนับนะครับสำหรับนักชกไทยก่อนที่จะยิงหมัดขวาได้นับคืนครับเตะเจาะยางแต่เราเซครับแม่วิบลเสนาถีบครับพยายามถีบไม่ให้เข้าใกล้ครับถีบดูถีบแบบจุกจิกอ่ะ เตะเจาะยางมาหนึ่งทีครับนักชกไทยยังเกาะติดครับยิง 1-2 จังหวะนี้ครับสัดซ้ายไปยังเดินครับ ฤทธิ์ไอยรายังเดินครับ ถีบครับไม่เข้าใกล้ไม่เข้าใกล้ จังหวะนี้ครับแม่จะเจาะยางหน่อยครับโดนถีบเสียจังหวะครับ ออกทรงต้องถอยเลยครับทางด้านของวิบลเสนาครับไม่ทราบว่า แม่เกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยดูยืนแอคด้วยโอ้โหยืนแอคเดี๋ยว พยายามจะถีบครับไม่ให้ทางชกไทยเข้าใกล้นะครับขยับเข้าหาครับหาจังหวะจะออกอาวุธอยู่ครับบวกด้วยหมัดครับสัดแข้งซ้ายไปหนึ่งที ขยับไปยังเดินจี้ครับเดินยังมั่นใจเลยครับทางด้านของนักชกไทย ในขณะที่วิบลเสนาครับก็ยังถอยครับแหมติดมุมสามเหลี่ยมแล้วยังไงต่อติดมุมสามเหลี่ยมแล้วโดนสัดแข้งอัดเข้าไปหนึ่งดอก ยิง 1-2 ขยับเข้าหาครับจิ้มลำตัวแหมเน้นฝีมือครับกลายเป็นมวยรันไปแล้วครับตอนนี้ทางด้านของวิบลเสนาโดนซ้ายไปหนึ่งดอก ยังขยับเข้าหาอยู่ครับนักชกไทย ขยับไป ขยับไปแม่ยังหาจังหวะไม่ได้ครับเจาะยางไหมครับเน้นไปที่ช่วงล่างแล้วยิงขึ้นบนครับ สัดแข้งไปหนึ่งทีครับ โอ้โหทำเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านของ ฤทธิ์ไอยราครับ ขยับ ยังหาจังหวะเข้าไม่ได้ครับเจาะยางเหมือนเดิม เน้นไปที่ฐานล่างครับถีบครับถีบแม่ไม่เข้าใกล้ครับแม่ชกทรงนี้นี่มันทรงเนี่ยถ้าเป็นเซียนมวยก็เราเป็นช่างตัดผมนะโอ้เนี่ยเรียกว่ากันอย่างเดียวเลยครับตอนนี้โดนสับเจาะยางไหมครับโดนยิงหมัดขวา เดินเร็วขึ้นครับทางด้านของฤทธิ์ไอยราครับเร็วขึ้นครับสัดซ้ายไปโอ้มาครับมาเป็นชุดเหมือนกันขยับขยับแย่มา แม่นักชกกัมพูชานี่ถอยอย่างเดียวครับตอนนี้โดนสับเจาะยางอีกทีครับแม่ถอยอาการชักไม่ดีครับโดนหมัดโดนแข้งซ้ายไป ขยับเข้าหาครับนักชกไทยเจาะยางไปอีกทีครับกรรมการเห็นติดมุมสามเหลี่ยมเดี๋ยวลูกเขาตายเอาออกมาออกมากลางๆหน่อย แม่นักชกไทยออกทรงเซ็งเลยครับอุตส่าห์ไล่จนมุมสามเหลี่ยมแล้ว แม่ต้องมาไล่ใหม่ครับออกแรงไล่ใหม่ขยับเข้าหาครับกรรมการเข้ามาแยกครับบอกกลางเวทีกลางเวทีกลางเวทีเดี๋ยวลูกเขาตายโอ้ แม่หมดยกพอดีครับ ขึ้นยกที่4ครับมาดูครับว่าเกมการชกในไฟนี้จะจบลงแบบไหนครับโอ้โห เจาะยางก่อนเลยครับทางด้านของวิบลเสนาครับเจาะอีกทีครับ นักชกไทยเดินจี้ครับขยับเดินเข้าหาครับเดินแบบเงาปีศาจครับ ขยับเข้าไปแม่จะงัดศอกครับโดนเจาะยางไปซะงั้นครับ เรียยังเดินครับ ยิง 1-2 เจาะยางแล้วก็นี่ครับตีกันเชียงหนีไปนู่นครับหนีไปแทบจะ ชายแดนไทย กัมพูชาแล้วครับ โดนซ้ายไปหนึ่งทีครับซ้ายทีครับเบิ้ลยิงหมัดขวาครับโอ้โหมันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้านี่ครับขวาสูงครับโอ้โห แม่ติดติดหน่อยติดหน่อยไม่ติดกระเป้งเฮงไปแล้วโอ้โห ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยซ้ายยาวๆไป โยกไปครับแม่เตะซ้ายเตะตีนหน้าได้ค่อนข้างดีครับเอ้าเมื่อสักครู่ครับเจาะยางแล้วมันเสียจังหวะครับ วิบลเสนาเดินบ้างครับถีบครับแม่ถีบดีเหมือนกันครับทางด้านของวิบลเสนาครับถีบครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ อย่างเดินครับนักชกไทยโยกขยับขยับเจาะยางครับเน้นไปที่ช่วงล่างครับให้เดินไม่ถนัดให้เดินลำบาก จะได้ลันได้ไม่สุด <coughs> ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของนักชกไทยยังแม่ยิงด้วยหมัดขวาครับว่าบวกหมัดกันครับ ยังหาจังหวะกันอยู่ครับตอนนี้ เตะเจาะยางไป ยิงหมัด จังหวะนะครับสาดแข้งซ้ายไป สายหน้านี่ทำงานได้ดีครับสำหรับทางด้านของฤทธิ์ไอยราครับมาคัดจมูกเปล่าแม่เหม็นเหม็นครับจมูกทำท่าไม่ดีทำท่าไม่ดีครับจิ้มไปครับจิ้มหมัดโอ้มาเป็นชุดมาเป็นชุด มาเป็นชุดเหม็นว่าไงแย่แย่แย่แล้วหาจังหวะเจาะยางครับโอ้โหค่อยๆนวดครับนาทีนี้ครับเหมือนว่านักชกไทยจะเป็นฝ่ายไล่นวดทางด้านของวิบลเสนาอยู่แทบจะฝั่งเดียวแล้วครับตอนนี้ต้องลันครับต้องลัน โดนเจาะยางนะครับโอ้โหจะลันไปไหนก็โดนครับ แม่เป็นเกมการทารุณกรรมมวยเขมรแล้วครับตอนนี้ขยับขยับ แม่ต้องถอยครับต้องหนีครับเอาชีวิตรอดครับเดี๋ยวไม่มีชีวิตรอดไปหาพ่อกับแม่ครับโดนเตะครับโอ้โหทำท่าไม่ดีครับจังหวะนี้เจาะยางอีกทีครับ นี่ครับบวกหมัดกันยิงหมัดอีกทีอาว่าไงเอาบอลเอาลงดีกว่าครับโอ้โหเดี๋ยวตายครับเรียบร้อยครับนอนอ้าซ่าเลยครับจบครับ ไม่กรรมการขี้เกียจนับครับจบครับ โอ้โหมาดูภาพช้าครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหยิงเต็มๆครับ แม่โดนดอกนี่ได้สติเลยครับว่าไม่ควรสู้ต่อครับ นี่ครับคาราวะฮ่องเต้หัวหนักพื้นครับ พยายามจะเอาศอกบวกครับแต่โดนหมัดครับแล้วโดนหมัดขวาซ้ำเข้าที่เดิมครับนี่ครับพอได้สติคิดว่าโอ้โหขืนสู้กับเสียมต่อนี่กูตายแน่นอนครับลงดีกว่าลงดีกว่าครับโอ้โหนี่ โอ้โหคาราวะฮ่องเต้ลงแต่โอ้โหลงแต่โดยดีลงแต่โดยดี ขืนสู้ต่อเนี่ยเดี๋ยวตายไม่รู้จะเอาเรื่องใครนะพี่น้องนะ พอแล้วจบครับ เรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับนั่นก็คือไวไฟกำปั้นมวยไทยครับหรือ ฤทธิ์ไอยราป้อสุขสันต์ครับเป็นฝ่ายชนะน็อกครับทางด้านของนักชกกัมพูชาลีวิบลเสนาไปในยกที่ 4 เท่านั้นเองครับ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ